สวัสดีค่ะ ต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยที่เดินช้อปปิ้งกันค่ะณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการแห่งนี้ และแน่นอนค่ะว่ารอบนี้วันนี้อย่างที่เราสัญญากันไว้นะฮะว่าคุณจะได้เจอเจอกับคุณบอยปกรณ์อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปเจอเจอความหล่อของเขา เรามีโชว์ชุดพิเศษค่ะ ที่จะมามอบให้กับชาวสมุทรปราการนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็กำลังอินเทรนด์เลยทีเดียวนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้กับโชว์นะคะ Uranus Clinic Special Show ค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณบอยปกรณ์และขอบคุณโชว์สวยๆจาก Uranus Clinic โชว์ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์ครับผม อ้าว ส่งเสียงดังให้ Uranus Clinic หนึ่งที สวัสดีนะฮะ ชาวสมุทรปราการ อันนี้ใกล้ใกล้บางปูยังฮะ ใกล้ยัง ใกล้แล้วเนาะ อีกนิดเดียวถึงบางปูแล้วนะฮะ สวัสดีชาวบางปูทุกคนด้วยนะฮะ ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา เดี๋ยวใครช่วยร้องเดี๋ยวเรามีของไปฝาก เวลานี้ สวัสดีจ้า ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ ช่วยกันมาหยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ใครอยากได้หมวกส่งเสียงมาดังๆ เอาฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ฝั่งนี้ก่อนนะฮะ อึ๊บ ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา เอาไปข้างล่างบ้าง ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตรงไหนดีฮะ ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ ช่วยกันก่อนมา หยุดหยุด หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ดังๆหยุดหยุดความรักว่า ยอดเยี่ยม หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เอาไหนใครอยากได้หมวกได้กระเป๋าส่งเสียงมา ใครรัก Uranus Clinic ส่งเสียงมา ตรงไหนร้องดังไหนโยนให้นะฮะมาวัดกันดูหน่อยมา หยุดหยุด หยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ดังดังหยุดหยุด ทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวฝั่งนี้มาหยุดหยุด หยุดกับ ยอดเยี่ยมแม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวฝั่งนี้มาหยุดหยุด หยุดกับ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนยืดมั่งดีกว่า หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจได้สองใบเลยหยุดอยู่กับเธอคนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสวัสดีนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสวัสดีชาวบางปูนะครับชาวสมุทรปราการทุกคนเลยครับผมบอยปกรณ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บูธกิจกรรมนะครับของ Uranus Clinic นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรนะครับมา เล่าให้ฟังมามอบให้กับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกกันด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถรักษาสุขภาพดูแลตัวเองไปกับ Uranus Clinic ได้ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะเพลงนี้ร้องไม่ยากนะครับเดี๋ยวใครร้องดังใครช่วยร้องนะฮะเดี๋ยวจะพยายามโยนหมวกโยนกระเป๋านะครับไปให้ถึงทั่วถึงกันนะครับผมกับเพลงนี้ครับ อ้าวใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ ข้างบนนะฮะถ้าร้องดังหน่อยโยนกระเป๋าขึ้นไปให้ โอเคไหมฮะ โอเคไหม โอเคสวัสดีครับ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้งร้องได้ไหมฮะฝั่งนี้ หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใครดังๆมา หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อน ร้องกันว่าให้ฉัน รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวขออนุญาตโยนนะครับจะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดีข้างบนบ้างดีกว่าตรงนี้นะตรงนี้นะ หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ฝั่งนี้นะครับ เสื้อตึงเด้อ ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ อ้าวเอออ้าวอ้าวขอโทษนะขอโทษนะ มันไม่เชื่องมันไม่เชื่องเอามาช่วยกันหากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอบพร้อมกันมา เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี นี่นะฮะหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งคอร์สนะฮะ <laughs> ฝั่งนี้บ้างนะฮะ ไหนมีไม่มีใครมาซื้อคอร์สกับเราบ้างอ่านี่แหละนะเนี่ยเอาคุณแม่คุณแม่ อ่าแบ่งแบ่งให้คุณลูกด้วยนะฮะนี่นะฮะขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณครับ มาพร้อมกันดังๆให้ฉัน ยอดเยี่ยม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกฝั่งเลยฮะขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณบอยปก
ขอบคุณครับ คุณนุ้ยขอบคุณครับ
รณ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ววันนี้มาหล่อ ทุกครั้งก็หล่อนั่นแหละแต่วันนี้
วันนี้แต่งชุดเข้าธีม
ใช่แล้วแต่ครั้งที่แล้วก็ครั้งแล้วก็เสื้อกล้ามมาเลยแหวกอกลึกอ๋อไม่ใช่ออกคนละคน
ไม่ใช่คนละ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสนิดหนึ่งโอเค
ไม่ใช่ อ๋อใช่ลืมค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณบอยก็อยู่บนเวทีคนเดียวร้องเพลงก็สามารถถอดแมสได้นะเพราะว่าค่อนข้างไกลจากทุกคนอยู่พอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันรวมถึงนะคะ เพลงพอจบไปแล้ว ก็ไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียว รู้สึกว่ามีของรางวัลมาแจกด้วย
ครับผมก็เมื่อกี้มีเป็นหมวกกับถุงผ้าที่แบบว่าผมก็เอามาฝากเรียกว่ามาฝากดีกว่านะครับให้คนที่ให้กำลังใจแต่ว่าของรางวัลก็ไม่ได้มีแค่ที่ผมมาฝากใช่ไหม
นะคะ ใช่ มาฝากเอามาฝากให้ อืม ใช่แล้วมีของยูเรนัสแล้วก็มีลายเซ็นคุณอยู่ด้านบนด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเบิกของรางวัลของยูเรนัสนี่เลยรวมมูล่ค่า
ถูกต้อง อา
หนึ่งพันห้าร้อย บาทก้านแบบแน่นๆหนาๆแบบนี้แล้วก็กดเปิดแบบอัตโนมัติด้วยกติกามีอยู่ว่าเราจะขอเป็นบัตร
ครับ
credit card ค่ะธนาคารไหนก็ได้
ครับ
สองใบ มาเลยค่ะ
อ่า
ห้าท่านห้ารางวัลค่ะให้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนของรางวัลจากยูเรนัสนะคะสามารถไปดูรูปสวยๆของคุณได้ที่ Facebook Fanpage ของ Uranus Clinic ค่ะ
ครับขอบคุณครับรับได้รับได้ เอามองมองกล้องกับป๊ากล้องกับป๊าเร็วยิ้มด้วยนะ โอเค
หลังจากหมดจากล่มท่านต่อไปจะเป็นสมุดโน้ตของคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนและยังไม่เคยได้รับรางวัลนะคะ มา เป็นสมุดโน้ตพร้อมลายเซ็นค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
เชิญได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้บัตรห้าใบประกาศนิดนึงนะคะรวมคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะคะเอาล่ะเรามาร่วมพูดคุยกันบ้างดีกว่ามีเคล็ดไม่ลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างมาแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ความจริงแล้วการดูแลตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นเคล็ดลับอ่ะเนาะก็เรียกว่าเป็นเคล็ดไม่ลับจริงๆนั่นแหละ
ค่ะ เคล็ดไม่ลับ
คือทุกคนเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะคือแค่ว่าเรามีวินัยนิดหน่อยใช้ชีวิตให้มีความสุขแหละนะครับแต่ว่าเราแค่ควบคุมมันให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี
ค่ะ อืม
อ่ากินอย่างพอดีนะฮะแล้วออกกำลังกายแบบพอดีพอดีครับแล้วมันก็จะ
ค่ะ
balance กันเองในบางเวลาเราอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมาสามารถทำให้เรามีวินัยได้ขนาดนั้น
ใช่เป็นรูทีนมันก็ไม่ไหวบางทีเนาะนะคะ
อ่าบางทีเราก็มีภารกิจเราก็จะมีตัวช่วยครับที่จะทำให้การดูแลตัวเองเนี่ยใช้เวลาน้อยลงผมก็คือที่นี่เลย Uranus Clinic สิ่งที่จะมาช่วยให้ผมเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นก็คือเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lipo Fat อันนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
อ่า ยังไงคะ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าถวิลหาอยากมี ผู้ชายก็อยากมีซิกแพค
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยอยากมี V-line ถ้าเกิดว่าพูดถึง routine ปกติทั่วไปก็ต้องซิทอัพแหละเนาะซิท่อัพด้วยคุมอาหารด้วยนะฮะ
ใช
ซึ่งคุณมาเข้าใช้บริการที่ยูเรนัสหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
ครึ่งชั่วโมงเท่ากับการซิทอัพทั้งหมด สามหมื่นหกพัน ที
อืม
หรือถ้าสาวๆนะฮะอยากจะบอกว่าฉันไม่ได้สนซิกแพคมาก
ค่ะ
ฉันไม่ได้สน V-line มาก แต่ฉันอยากมีก้นที่กระชับ
ค่ะ อ๋อก้นเด้งก้นเด้ง
อ๋อ มีต้นขาที่กระชับ
ค่ะ
ก้นกระชับ แล้วก็มีต้นแขนที่กระชับ
อ่า
อันนี้เครื่องนี้ก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
Lipo Fat
อืม มันจะมีอีกหนึ่งตัวเครื่องด้วยชื่อว่า อาร์ ดี
อืมคืออะไรฮะ
อ่านะคะ อาร์ ดี ก็คือตัว Reso Lady นั่นเอง เป็นโปรแกรมช่วยแบบว่าสลายไขมันแล้วก็ช่วยแบบลดการบวมน้ำ แล้วก็เด่นๆเลยนะตัวนี้เลยก็คือสลายผิวเปลือกส้มหรือพวกเซลลูไลท์ที่สาวๆอี
อ๋อ
แล้วนอกเหนือจากรูปร่างแล้ว เรื่องของผิวหน้าบ้างล่ะคะ ดูแลยังไงบ้าง
ผิวหน้าของผมก็ดูแลทั่วไปแบบที่ทุกคนดูแลเลย แต่ว่าสักประมาณเดือนละอย่างน้อยต้องมีหนึ่งครั้ง อย่างวันนี้ก็ครบกำหนดเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปเนี่ยทำหลายอย่างเลย สิ่งที่วันนี้ผมจะเดินเข้าไปที่ Uranus Clinic หลังจากจบงานก็คือผมจะไปทำ
ค่ะ
Cool Cell เป็นการที่เราจะนอนอยู่เฉยๆ แล้วก็จะมีพี่เข้ามาเอาเครื่องมาเอาทาวิตามินที่หน้าเราทาครีมมาที่หน้าเรา
ค่ะ
แล้วก็จะเอาเครื่องเนี่ยมาถูวนๆที่บริเวณหน้าเรา แล้วก็เย็นสบาย
ค่ะ ค่ะ
เราก็หลับไปตื่นขึ้นมา
หลับไปเป็นไง
เราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเราดีขึ้นจริงๆ อันนี้มันดีขึ้นจริงๆนะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการผลักวิตามินครับที่มันอยู่บนบริเวณผิวหน้าเราเนี่ยให้ลงไปสู่ชั้นที่ลึกขึ้น
อืม เราได้รับการรับรองจากอย.ไทยอย่างถูกต้องและต่างประเทศด้วยถูกต้องหมดครบทุกอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้ว สบายใจได้
สบายใจได
มั่นใจ้ได้นะครับผม
ถูกต้องค่ะ รวมถึงแล้วเนี่ยในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าอุ๊ยเราควรจะทำทรีทเมนต์อะไรดี หรือว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาผิวหน้ายังไง
ฮะ
ต้องรู้จักผิวหน้าคุณก่อน
อืม
อืม นี่เลย
นี่เลย Janus Pro
จะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นเครื่องอะไรครับคุณนุ้ย
นี่เลยมันสามารถวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ หนึ่ง นาทีเท่านั้น เราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ตรวจตรงนี้ก่อนได้จะซื้อคอร์สไม่ซื้อคอร์สนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ฟรีไหม
บอกก่อนฟรี
ฟรีวันนี้ฟรีเฉพาะที่เราวันวันที่วันที่จัดบูธเนี่ยปกติมีค่าใช้จ่าย
ฟรีค่ะ มีค่าใช้จ่าย
แต่วันนี้ฟรี
ใช่แล้ว
มาตรวจสภาพผิวหน้าได้เลยใช้เวลาไม่นาน
อืม ทางผู้บริหารของเราเนี่ยเน้นเรื่องนี้สำคัญมาก ๆเรื่องความปลอดภัย
ถูกต้อง
เพราะว่าติดมากับตัวเครื่องเป็นแอนตี้ไวรัสนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวเครื่องคือมันฆ่าเชื้ออัตโนมัติอยู่แล้ว
ใครมาใช้บริการเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนว่า
อืม
ไม่มีการแบบว่าติดโควงโควิดแน่นอนเช็คปุ๊บจะซื้อคงซื้อคอร์สซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากัน
เรามาจัดอีเวนต์เนี่ยเป็นการ comeback มา ยังไม่ถึง
ครับผม
สาม เดือนเนี่ยกลับมาอีกแล้ว เพราะว่าได้รับการตอบรับดีมาก
ดีมากๆ
เราจัดโปรแบบยิ่งใหญ่เลยต้อนรับ Rainy Season ของเราก็คือ
หน้าฝน
ราคาเริ่มต้นต่อเดือนแค่ เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทเองเหรอ
ใช่แล้ว ใครสนใจติดต่อสอบถามปรึกษาได้ฟรียังไม่ซื้อก็ได้ เอาล่ะ มาถึงจุดนี้ต้องถามบ้างว่า ระหว่างรูปร่างกับใบหน้า
ครับ
เฮียบอยให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันคะ
บอกตรงๆเท่ากันหลายๆคนจะบอกว่าเอ๊ะ บางทีคนเราเดินมาแล้วก็มองหน้าก่อน
อ่ะ
มันก็ใช่ แต่ว่าหลังจากมองหน้าเราก็จะมองไปที่ตัวด้วย
ใช่ ลงตัวด้วย
เราเน้นที่ว่าเราดูแลตัวเองดีเรามีสภาพผิวหน้าที่ดูดี
อืม
ดูสะอาดสะอ้าน
อืม
ดูแบบว่าเออหน้าใสอะไรเงี้ยผมว่าดูดีทุกคนแล้ว
อ่ะ ใช่แล้ว
นะครับผมยิ่งถ้าเรามีรูปร่างที่ดูดี รูปร่างที่ดูดีไม่ได้จำเป็นแปลว่าต้องมีกล้ามกำยำหรืออะไรก็ตาม แค่ว่ามีรูปร่างที่สมส่วน
ใช่ค่ะ
กับส่วนสูงหรือว่าของเราที่เราควรจะเป็น แค่นั้นก็พอแล้วนะฮะแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแค่นี้ก็ทำให้เราสามารถดูดี
อืม
แล้วก็เรียกว่าเป็นการสร้าง first impression เนาะ
ความ เอาล่ะ งั้นก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคำอวยพรดีๆแล้วกันนะคะ ให้กับทาง
ได้เลย
ชาว Uranus Clinic ของเราสักเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าครบรอบ สอง ปี สิบสอง สาขาแล้วค่ะ
ครับผมก็ยูเรนัสนะฮะครบรอบ สอง ปี สอง ปีนี่เกิดขึ้นมา สิบสอง สาขานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมการที่สามารถจะสามารถขยายสาขาไปได้ถึง สิบสอง สาขาภายใน สอง ปีเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอะไรหลาย ๆ อย่างของยูเรนัสแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ
ค่ะ
แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของลูกค้าที่มีตอบกลับมานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามนะฮะที่อยากจะดูแลรูปร่างตัวเองนะครับผมอยากจะทำให้ผิวหน้าของคุณดูดี อยากให้รูปร่างคุณดูดี ลองเปิดใจ
อืม
นะครับแล้วก็เดินเข้ามาสอบถามดูเฮ้ยว่าของเราเนี่ยดูแลอะไรตรงจุดไหนได้บ้างนะฮะ
ใช่หรือว่ามีงบเท่านี้ทำอะไรได้บ้าง
ถูกต้องนะครับ
อ่าถามได้
บอกเลยว่าแค่ลองลองดูก่อนนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่ากัน
ค่ะ
แต่ลองเข้ามาดูผมเชื่อว่า ผลตอบรับที่กลับไปคุ้มค่าแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
คุ้มค่าแล้วก็เห็นผลแน่นอน ร้านสวยงามตกแต่งแบบว่าสะอาดสะอ้านนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีความปลอดภัยแน่นอน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขามีการแบ่งห้องเนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเรื่องความเป็นส่วนตัวเรื่องความสะอาดปลอดภัยสบายหายห่วง
ใช่ค่ะ สบายหายห่วงแน่นอนขนาดในบูธยังแบบว่า แน่นขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเจลแอล่กอฮอล์หรือว่าเอ่อแอลกอฮอล์ชุบสำลีเองก็ตามหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยนะคะ
ใช
ก็คือ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
เวลาขยายสาขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขยายแค่ตัวอุปกรณ์หรือว่าร้านนะเขาก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณมั่นใจได้ว่าคนที่จะมาทำผิวหน้าให้คุณมาดูแลคุณเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านนี้จริงๆ
แน่นอนว่าตอนนี้เฮียบอยก็มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างเพราะบางท่านอาจจะทราบไม่ทราบอะไรใดๆ มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างสำหรับผลงาน
ผลงานตอนนี้ก็
อ่า
ละครปิดกล้องไปครับ
ค่ะ
ใกล้จะ on air แล้วสักประมาณอีกสักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องสายลับลิปกลอสเป็น comedy เป็นเป็น
สนุก
action comedy ครับผม
อ่าค่ะอ่าติดตามได้
อ่าก็รอติดตามชมครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะเสียงตบมือให้กับเฮียบอยของเราด้วยค่ะ คุณบอยปกรณ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่บอยนะคะ อยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะ ซับหน้าไหมคะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตค่ะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บริหารค่ะจากทาง Uranus Clinic ของเราค่ะ คุณณัฐนภัชชาค่ะ ภูริวัฒน์กุลชากรตำแหน่ง Director Uranus Clinic ขึ้นมามอบช่อดอกไม้ค่ะนะคะ แสดงความขอบคุณค่ะที่วันนี้นะคะ คุณบอยปกรณ์ค่ะได้มาสร้างสีสันนะคะ Rainy Season ของเราตรงนี้กับ Uranus Clinic ค่ะ และให้กับชาวสมุทรปราการได้คึกคักสนุกสนานแบบนี้ นี่เลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่า ได้ทั้งรอยยิ้มแล้วก็ได้รับของรางวัลดีๆจากคุณบอยไปด้วย พร้อมกับทางเคล็ดไม่ลับนะคะในการดูแลตัวเองค่ะ และในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะนะคะทางศูนย์การค้านะคะโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณ ณัฐพงศ์ค่ะธรรมยางกูลค่ะตำแหน่ง Mall General เอ่อ General Manager นะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ คู่กันค่ะกับทาง คุณบอยปกรณ์ค่ะ และในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณสุริรัตน์นุวันโนค่ะตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายร้านค้าเช่าค่ะศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เรียนเชิญด้วยอีกหนึ่งท่านนะคะ นี่เลย ใครสนใจสำหรับโปรโมชั่น Rainy Season จาก Uranus Clinic ของเราอยากจะดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยเกี่ยวกับผิวหน้า หรือหุ่นรูปร่างนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้ด้วย เริ่มต้นแค่เดือนละ เก้าร้อย บาทค่ะ เฉลี่ยเป็นวันวันละแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นขอบพระคุณด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะผู้บริหารจากทาง Uranus Clinic ค่ะ คุณณัฐพัชชาค่ะภูริวัฒน์คุณชากรนะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณค่ะนะคะ คุณณัฐพงศ์ค่ะธรรมยางกูลค่ะ Mall General เอ่อ General Manager นะคะ จากทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์และต้องขอบพระคุณค่ะ คุณสุริรัตน์นุวันโนด้วยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้นะคะคุณบอยปกรณ์ลงไปถ่ายรูปนะคะเรนด้านล่างที่ photo backdrop ค่ะ